ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกุ้งนะครับ
ผมกอล์ฟครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่ก๊อฟ
วันนี้เรามาร่วมการแข่งขันกีฬาสันซีนะครับที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ
ครับผมศูนย์กาญจนาภิเษกนะครับรัชกาลที่ 9 มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ
ครับผมเรามีด้วยกันทั้ง10สถาบันนะครับในการแข่งขันกีฬาในวันนี้นะครับ
ครับผม ครับเราอยู่กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ อยู่สีส้มนะ
เย้
ในส่วนของช่วงเช้าเนี่ยครับจะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับ สนามอยู่ทางนู้นนะฮะแล้วก็ในส่วนของตอนบ่ายจะเป็นอะไรครับพี่ก๊อฟ
ครับผม ตอนบ่ายแล้วเป็นกีฬามหาสนุกนะครับไม่ว่าจะเป็นชักเขยอร์นะครับวิ่งกระสอบนะครับหรือจะเป็นกีฬาวิ่งวิบากนั่นเองนะครับเยอะแยะมากมาย
ผมว่าวันนี้นะครับมีเชือกขาดแน่นอน เพราะดูจากหุ่นแต่ละคนแล้วนะครับ
ใช่เลย วันนี้รับรองว่าสนุกสนานกันอย่างแน่นอนเลยละครับ
ครับผมเราคัดสรรนักกีฬานะครับด้วยรูปร่างและไขมันนะครับ ดูจากข้างหลังนะครับ เราวอร์มกันเรียบร้อยแล้วเราความเตรียมความพร้อมของเรานะฮะ
นี่ครับผม ก็เรียกกีฬาพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ
<laughs> วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ครับพี่ก๊อฟครับ
วันนี้เป็นวันที่
8 ครับ 8 กันยาครับผม
8 แล้วครับผม 8 กันยายนนะครับ
<laughs> วันนี้นะครับทางสโมสรนักศึกษานะครับ ร่วมกับนักศึกษา
ครับ
มาร่วมกันนะครับ ในการแข่งขันนะครับ ไม่ใช่การแข่งขันสิเป็นการกีฬาสัมพันธ์
ใช่แล้วครับ
สานสัมพันธ์นะครับเครือข่ายองค์กรนักศึกษาจังหวัดเชียงใหม่คงสนุกมากๆแน่นอน
เรามี ด้วยกัน10สถาบันด้วยกันนะครับ
ตอนเย็นผมมีโมนะครับ ตอนเย็นเรามีค็อกเทล
เดี๋ยวเราไปติดตามการซ้อมของนักกีฬากันดูนะครับ
เอาแล้วเจ็บแขน เจ็บแขนครับ <laughs>